ทำงานแล้วครับ สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูงานแพ็คคู่ของ เจ้า Sumitomo ครับ SH210-6 ด้วยกันทั้งคู่คุณผู้ชม ค่อนข้างล้มนะครับคลิปนี้ขออภัยด้วย แกะกล่องไล่เลี่ยกันมาครับสองคันนี้ ตอนนี้เป็นสเปคดิน ช่วงล่างแคเรียครับ ไม่ F นะไม่มีการเสริมซองล้อนำนะครับ ก็ เก็บงานช่วงสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ โอ้ยแต่ว่า รถดำจะได้รอกันนะตัวนี้เต็มก่อนแต่ว่าอาจจะได้รอ ไม่รู้ว่าจะหลบกันได้ไหมน่าจะหลบกันไม่ได้นะ โอ้ย แม่ลมแรงจริงๆคุณผู้ชม ครับ โหมดที่ใช้ก็น่าจะใช้เป็นโหมด Eco ในการทำงานครับ โหมดประหยัด บ่อลูกนี้ก็ลึกประมาณระดับ10 เมตรครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นบ่อของทีมงานจากชัยภูมินะครับก็เป็นทีมงานโชคชัยกรุ๊ปนะครับบ่อของทีมงานโชคชัยกรุ๊ป จากอำเภอภูเขียวชัยภูมิ อันนี้เครื่องจักรก็ทำงานกันอยู่4คันครับสำหรับแมคโครนะ Sumitomo 2โกเบ2นะครับ รอคันหน้าครับคันหลังเต็มแล้ว รอคันหน้าตัก เอา เต็มแล้วครับออกพร้อมกันเลย จัดจำหน่ายโดยบริษัทลีดเวย์ รถขุดสำหรับบริษัทลีดเวย์นี่ก็จัดจำหน่ายอยู่2แบรนด์นะครับตอนนี้ก็จะมี Sumitomo แล้วก็ จะเป็น รถขุดล้อยาง JGM นะครับ Z360 ครับ แล้วก็จะเป็น น่าจะเป็นวิกเตอร์ รถดำทีมนี้รู้สึกว่าน่าจะเพิ่งเข้ามาวิ่งนะครับไม่ค่อยคุ้นนะ ดีขึ้นมาหน่อยครับไม่ค่อยลมแล้ว ทางนู้นก็เริ่มโหลดแล้วครับ ตักคู่กันแบบนี้ก็งานออกไวครับแต่ว่าจะ เกะกะกันนิดหน่อย พี่โมแพ็คคู่ โอ้ ฟันปีศาจครับ คันนี้จะเป็น ฟันธรรมดา ฟันธรรมดาเนี่ยก็จะช้ากว่าฟันปีศาจนะเวลาเจอแข็ง นะครับฟันปีศาจจะเร็วกว่าหน่อยนึงคุณผู้ชม สภาพดินคล้ายๆกันครับแต่ว่า เวลาเจาะจริงๆ ฟันปีศาจจะมีความเร็วกว่าฟันธรรมดาอยู่พอสมควรครับ แต่ลักษณะของการอุ้มดินนะครับฟันปีศาจจะอุ้มไม่สู้ฟันธรรมดา ว่าฟันธรรมดามันจะ อุ้มดินได้ดีกว่าครับฟันปีศาจช่องมันว่างมันเยอะครับ ทางโน้นก็น่าจะอีกตักหนึ่งนะ คลิปนี้น่าจะจัดให้ชมได้6ดัมนะคุณผู้ชมเท่าที่ดูแล้ว แต่ละดัมแต่ละเที่ยวก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ3 นาทีครึ่งกับ4 นาทีครับ ออกแล้วครับทีนี้ วิกเตอร์ 344ครับกับ เดก้า360จะรอรถดัมขึ้นบ่อแล้วก็ถอยมาเอาดินอีกระยะหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูอีก2ดัมครับ ไฟฟาดมาแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น หินนมเมกาครับ ฮีโนเมกาคันหน้าก็จะเป็นวิกเตอร์นะคันนี้รู้สึกว่าเมกาคันนี้รู้สึกว่าจะเป็น260นะครับ อาจจะเป็น FD8J ส่วนวิกเตอร์น่าจะเป็น FM1A นะ เครื่องยนต์ Isuzu ครับ CHK1 นะครับ CHK1X ปั๊มก็เป็น Kawasaki K3V นะครับ แต่ว่าเป็น K3V รุ่นใหม่นะคุณผู้ชม โอ้ยลมครับลม จังหวะลมมานี่ก็แรง แรงใช้ได้เลยคุณผู้ชมจังหวะลมมานี่ โอ้ย <laughs> จากนี่ไปถึงนี่น่าจะขุดอยู่ประมาณ2 วันน่าจะเสร็จอยู่ครับ2 วันน่าจะเสร็จอยู่ ที่เขาช้าเนี่ยเพราะว่าทางมันแคบนะครับรถดำมันลงมารอไม่ได้ ฝั่งนี้เต็มแล้วครับ โอเคผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าแล้วกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนในช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า Sumitomo SH210-6 แพ็คคู่นะครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปวิดีโอนี้ลาละครับ